เป็นยังไงบ้างครูบาหมูช่วงนี้ เป็นยังไงบ้าง สบายดีนะครูบาหมูนี่มาก็มาตอนมาบวชก็สบาย ไม่มีก็เรียกอะไรนะมาอย่างสบายนะ ไม่มีลูก นะก็สบายนะไม่ต้องเป็นห่วงใคร แม่มีหรือเปล่าครูบาหมูนี่แม่ก็ไม่มีใช่มีไหมแม่เอามีแม่ แม่ก็มีแม่มีก็ไปเป็นไรตอนมาบวชแม่ก็ให้บวชเนาะ มีภรรยาหรือเปล่าก่อนบวชนะ มีเอามีก็เลิกแล้วเนาะ ตอนเลิกตอนมาบวชนี่เป็นยังไงบ้าง คิดถึงไหม ตอนบวชใหม่ๆยังคิดถึงอยู่เนาะ กว่าจะยอมรับทำใจได้นะนึกถึงเพราะว่ามาบวชนะมาด้วย ไม่ได้ก็เรียกว่ามาโดย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็เลยไม่มีความทุกข์มาก็สบายดีตอนทุกวันนี้ก็สบายดีนะ ไม่มีภาระอะไรที่ต้องห่วงนะ เรื่องคู่ครองก็สบายและทำใจได้แล้ว3 ปีแรกนะ กว่าจะ ตัดใจได้ก็นึกถึงความเคยอยู่นะด้วยกัน ตอนนี้พอตัดใจได้ก็ บวชแล้วก็ นั่นนะ ในใจนะกาย มาแล้วแต่ใจกว่าจะมาได้นะ แกไม่มีลูกถ้ามีลูกก็คงจะคิดถึงลูกนะ แต่ดีหน่อยไม่มีลูกงานก็ลาออกนะ เลยสบายตอนนี้ก็สบายคือบาหมูนี่นะไม่มีภาระอะไรต้องรับผิดชอบ ทุกอย่าง เคลียร์เป็นอิสระหมดนะเหลือแต่ตัวคนเดียวทีนี้นะ พอเรานั่งสมาธิก็สบายนะครูบาหมูนี่ ก็มาด้วยใจนะ มาด้วยความสมัครใจมาด้วยบุญนะ มาด้วยบุญนะมาบุญด้วยบารมีนะเลยมาสบายนะ เห็นไหม แต่อย่างเรานี่ มาก็มีลูกมีครอบครัวมากว่าจะตัดใจได้นะ บวชแล้วใหม่ๆนี่ก็นึกถึงลูก นะมานั่งปฏิบัติสวดมนต์อยู่จริงนะ ใหม่ๆก็คิดถึงเขาจะอยู่อย่างไรนี่นะแต่พออยู่ไปก็ เข้าใจทำใจได้นะ นี่ก็เรียกว่าเห็นธรรมะ นะเห็นธรรมะเห็นความจริงว่าวันหนึ่งนี่ นะ เราก็ได้จากครอบครัวกันนะ ไม่จากวันนี้ตอนบวชก็จากตอนตายนะ พอตายก็ได้จากกันอยู่ดีนะ แต่เราก็บวชนี่ฝึกนะกว่าจะฝึกได้นะโอ้ ทุกข์ทรมานนะ กว่าจะเข้าใจธรรมะนะ บางคนมาปฏิบัติธรรม คิดว่าเราปฏิบัติธรรมเรามีบุญเราจะนึกอย่างนั้นก็จะได้นึกเอาอย่างนี้ก็จะได้นะ อันนั้น ยังไม่ใช่ของจริงยังไม่ใช่ธรรมะ ธรรมะของจริงคือความจริงที่เข้าใจยอมรับได้นะ ของที่เรา รักเราหวงเราห่วงนี่นะ สุดท้ายแล้วเราก็จากหมดทุกสิ้นทุกอย่างนะคือความตายมาพลัดพรากเราไป นะ อันนั้นถ้าเราก็จะธรรมะ ตอนที่เราเป็นคนอยู่เนี่ยตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยเราก็จะสบายนะ เห็นไหมไม่ต้องห่วงนะ มีลูกก็ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง แต่ว่าคำว่าไม่ต้องห่วงไม่ใช่ว่าทิ้งขว้างนะต้องเข้าใจ ไม่ต้องห่วงไม่ใช่ไปทิ้งเหมือนลูกหมาลูกแมวแล้วทิ้งนะ ลูกคนก็ต้องดูแลนะ ดูแลรับผิดชอบเกิดเข้ามาแล้วนี่นะ แต่พอมาบวชนี่เขามาฝึกนะฝึกจิตฝึกใจให้ละให้จาก นะสิ่งของ เข้าของสมบัติเข้าของก็เหมือนกัน นั่นคือธรรมะนะ คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอน สอนไม่พอทำเองนะ ทำจริงนะพอทำจริงแล้วก็จะ ถอดถอน จากใจนะจากความยึดจากความห่วงนะ ก็เลยต้องทำจริงจากจริงนะตอนเป็นคนนะจากจริง พอจากไปได้ จากไปใจก็ เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มวางใจคือเรียกว่าปล่อยวางถอดถอนได้ในใจ ถ้าพอเจอกันนี่ พอไปเจอ คนรักหรือไปเจอลูกนะ เราก็จะ เข้าใจคือมันไม่มีความห่วงแบบ ในใจแต่มีความ หน้าที่ของคนเป็นพ่อนะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเป็นลูกนะเขาทำหน้าที่ไป เห็นไหมมันซับซ้อนกันอยู่ระหว่างธรรมะ ความเข้าใจคำสอน และการปฏิบัติจริง นะ ได้จากจริง ได้สูญเสียจริงพอสูญเสียใหม่ๆนี่ เศร้าใจนะแม้แต่เรามาบวชนี่ทิ้งลูกทิ้งครอบครัวมานี่ ก็ยังเศร้าใจนะ ยังกว่าจะทำใจได้นะใช้เวลานะ บางคนคิดว่ามาบวชนี่ ได้เป็นพระแล้วภายนอก แต่คำสอนคือการหลุดพ้น นะ หลุดพ้นในใจนะที่มันเสียบมันแทง นะที่มันกังวลที่มันห่วงนะคือหลุดพ้นจากห่วงจากในใจ นะ ถ้าเราไม่มาออกมาหรือไม่จากกันไปนี่ มันก็ไม่หลุดพ้นหรอกมันผูกพันยึดมั่น นะ แต่พอจากกันไปก็ กว่าจะทำใจได้นะ พอทำใจได้ พอเจอกันความรับผิดชอบหน้าที่เนี่ยก็ยังมีอยู่นะ ในสภาวะของ ปัจจุบันนะ กายสังขารถ้าคนมีลูกนะ ก็ มีพ่อมีแม่ก็ นะ บางคนมาบวชพอหลังๆนะ ก็สามารถเอาพ่อแม่มาบวชได้ นะ เอาลูกมาบวชมารู้จักธรรมะ ธรรมะคือความจริง เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องจริง สอนเรื่องจริงนะไม่มีเปลี่ยนได้นะ ถ้าเราทำได้ก็บอกใจหลุดพ้นนะจิตหลุดพ้นจิตหลุดพ้นไม่ต้องจากกันนะ ในหลุดพ้นไม่ต้องจากกัน แต่ตอนแรกต้องจากกันก่อน จากเพราะว่า มาฝึกใจนี่เองนะ มาฝึกจิตฝึกใจ ให้มัน เข้าใจ ให้จิตข้างในมันเข้าใจให้ความห่วง มันเข้าใจมันปล่อยออกได้นั่นหลุดจากใจ นะหลุดออกจากใจ พอหลุดได้ พอเราอยู่เราเจอนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วใจเราเปลี่ยนไปนะ แต่ก่อนนี่ตอนที่เราไม่เคยฝึกจากกันนี่ จากกันวันแรกเนี่ยคิดถึง ห่วงหาอาวรณ์อะไรอาวรณ์นะเขาเรียกห่วงนะ พอมีห่วงมันเกิดขึ้นนะพอเกิดห่วงนี่ ใจเราก็กังวล นะก็ไม่หลุดพ้นสักที ใจเราไม่ยอมหลุดพ้นได้นะเพราะมันทำไม่ได้ มันไม่ยอมเข้าใจ แต่วันข้างหน้าความจริงนี่ ถึงไม่อยากหลุด ก็หลุด แม้แต่ร่างกายเราก็หลุด ใจเราก็ต้องหลุดออกจากร่างกาย นะ พอเราทำใจได้ นั่นคือของจริงความจริง บางคนจากพ่อแม่มาบวช จากมาก็ทำใจได้หาย พอกลับไปหาพ่อแม่ นะเราจะรู้สึกเลยว่าใจเรานี่สบายเบานะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะ เมื่อก่อนนี่ พ่อแม่พูดอะไรก็เชื่อก็ฟังหมดทุกอย่าง นะ หรือบางคนพ่อแม่พูดอะไรก็ไม่ฟังแต่พอเรา ได้ประพฤติปฏิบัติรับฟังเข้าใจ นะ เราเริ่มเข้าใจว่าเราต้องฟังพ่อแม่ เพราะพ่อแม่เขาเป็นห่วงและเขาก็รู้เหตุรู้การว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะเนี่ยพอปฏิบัติธรรมมันก็ได้ อะไรมาใหม่เยอะ เริ่มเข้าใจชีวิต เริ่มเข้าใจเริ่มฟัง พ่อแม่ฟังผู้ใหญ่นะ หรือเริ่มฟังครูบาอาจารย์เมื่อก่อนเราเป็นคน ไม่ฟังใคร เนี่ยพูดมาถึงคนไม่ค่อยฟังใครอีกแล้วนะ แต่วันนี้เราเริ่ม จะฟัง เพราะเราเริ่มรู้จักตัวเองมากโอ้เปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้น ฟังพ่อแม่ดีกว่า เชื่อไม่เถียงนะ ไม่เถียงฟังพ่อแม่ฟังผู้ใหญ่ฟังครูบาอาจารย์เรา มันไม่ตรงกับเราเลยนะที่เราคิดไว้เนี่ย พ่อแม่บอกนี่มันไม่ตรง ครูบาอาจารย์บอกก็ไม่ตรงกับความคิดเรา พอวันหนึ่งเราก็เปลี่ยน ฟัง ตามนะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ เราคิดไปไม่ถึงหรอก ของอย่างนี้ต้องเจอกับตัวเอง ก็เหมือนเรา คนไม่มีลูกเนี่ย ไปถามก็เถอะว่า รักลูกอย่างไรก็ไม่รู้หรอก ก็เหมือนคน ที่ไม่ฟังพ่อแม่หรือไม่ฟังครูบาอาจารย์เนี่ย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเขาฟังและตามนะ มันจะเป็นอย่างไร นะ แต่เขายังไม่ตาม เพราะใจมันยัง ก็เรียกมี ความเคลือบแคลงความไม่แน่ใจ นะหรือ เป็นความคิดของตัวเองมากกว่า บางคนก็อยากมีปฏิฆะนะไม่ปรงใจกับ พ่อแม่ไม่ปรงใจกับครูบาอาจารย์นะไม่ยอมทำตาม เพราะความเชื่อความ เข้าใจของเรามันมีอยู่ของเราอยู่แล้ว เราจะไปทำตามนี่ มันก็ยากนะ อันนี้จากการปฏิบัตินี่มาเข้ามาลึก แล้ว เข้ามาลึกถึงใจที่เราจะเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนใจของเราจริงๆ นี่ก็เรียกว่าการที่เราจะเปลี่ยนใจของเราได้นี่มันยากมากนะ เพราะเรามีความเชื่อมั่นของเราอยู่แล้ว นะ มันเป็นเรื่องยาก สำหรับ คนคนหนึ่ง ถ้าไม่ได้ลอง ไม่ได้พิสูจน์ก่อน ลองนั่งพิจารณา ว่า เราจะเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนใจเราเปลี่ยนความคิด นี่มันยากที่สุดนะเหมือนการที่เราจะ ผ่านพ้นตัวเองไปได้ไหม ผ่านพ้นตัวตน ตัวตนคือความเชื่อของเรา แล้วเราไปเชื่อคนอื่นเชื่อพ่อแม่ เชื่อครูอาจารย์หรือเชื่อใครที่ว่า นะ นี่เป็นเรื่องยากนะนี่เข้ามาลึกนะ เชื่อจริงๆเชื่อจากใจ นะเชื่อจากข้างในนู่นนะ เชื่อ ในหัวใจของเราจริงๆเชื่อโดยไม่ต้อง สงสัย เชื่อโดยไม่ต้องมีคำถาม เชื่ออย่างเดียวนะ ไหน จะเมื่อก่อน เคยอยู่กับครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์บอก ให้ไปทางนั้น ไปทางนี้นะชี้ให้เราไปที่ตรงนั้น ชี้ไปทางนั้น เราก็ไม่ไปทางที่ครูบาอาจารย์ชี้แล้วเราจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะ ขนาดอยู่ด้วยกับครูบาอาจารย์ไม่ ตามแต่ว่าไม่ บางอย่างใจนั่นแหละมันไม่ยอม มันมีความเป็นตัวตนของตัวเองความคิดความมั่นใจของตัวเอง บางทีเราก็มองไม่ออกว่าเรื่อง มันไม่น่าเป็นเรื่อง นะแต่บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องนะ เป็นเรื่องของใจ เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของความศรัทธา มาจากใจ นะ ไอ้ไหน มันเป็นเรื่องยาก เรื่องของ ธรรมะเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย เชื่อด้วยใจ เชื่อไม่สงสัยไม่รู้มันจะไปทางไหนก็ เราขึ้น เรือลำเดียวกันไปแล้ว นะ เรือลำนี้มันเดินทาง ไปทางเดียวกัน ก็ต้องเชื่อ นะ พอเราไม่เชื่อเราทำไม่ได้ มันก็ทำให้เรือ หรือการเดินทางนั้น มันมีข้อ ล่าช้า ในการเดินทางหรือในการ กระทำทั้งภายในใจนู่นนะเราไม่พูดถึงภายนอกแล้วเราพูดถึงลึกถึงในใจนู่นนะ นี่สมมติเราขึ้นเรือลำเดียวกันเนี่ย ใจเราจะเชื่อหรือเปล่า ใจเราจะศรัทธาเชื่อมั่นไหมทำนี่ มาเรามาอยู่เนี่ย ส่วนธรรม ในหลักการประพฤติปฏิบัตินะ ให้ดูใจของเรา คำพูดการกระทำเป็นเรื่องหยาบ อาจจะทำได้ แต่ใจเราก็ต้องเป็นด้วยนะ เชื่อตามๆอันเดียวกันขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ย นะผู้ ถือพวงมาลัยนะ ไปทางไหนก็ไปด้วยกันนะ จะไป ไม่รู้ขึ้นเรือแล้วก็ไปนะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เราก็ นั่น ที่เขาบอกมันเราไป ประพฤติปฏิบัตินะเลือก แนวทางนะเราก็ต้อง ใจก็ต้องได้ และมันจะมีกำลังและมันจะไป นะมันเดินไปข้างหน้า ไหนที่เขาบอกว่าถ้ามันไม่ใช่นี่ ใจมันไม่ได้ เห็นไหมเราก็เลยคัดกรอง ดวงจิตดวงใจเหมือนกัน ก็บอกมาแล้วก็ทำแนวทางสติปัฏฐานสี่ดูใจให้ลึกๆนะตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มันจริงทั้งใจทั้งกายทั้งวาจาออกมานะเส้นทางในทางสายธรรม ก็เหมือนกัน เมื่อเราอยู่บ้านในครอบครัวนะสวนธรรมนี่ก็เปรียบเหมือนครอบครัว ถ้าเราเชื่อ ใจเราก็ไม่ขัด ไม่สงสัยไม่ลังเลเลย เอาทำอย่างนี้ก็ไปทำด้วยใจบอก ทำเต็มใจเลยสมัครใจ พร้อมใจ นะ ให้ใครที่เขาไม่ใช่ไม่เชื่อนะ มันก็ไปไม่ได้นะก็ต้องคัดกรองนั่นแหละนั่นขึ้น อะไรบอกแล้วว่า อยู่กันด้วยใจนะเราไม่ได้อยู่กันด้วยปัจจัย แต่อยู่ด้วยใจเมื่อมีใจมีกำลังนะ ถ้ามาอยู่ไม่ด้วยใจนี่ นะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันเรือที่มันเดินช้า คนขับไปทางนี้แต่คนก็จะไปอีกทางนึงปฏิบัติไปอีกทางนึงตามใจไป ตามใจตัวเองไปอีกทางหนึ่งนะมันก็จะไม่มีกำลัง กายก็เป็นใจก็เป็นนะ เหมือนจิตตั้งมั่นในแนวทางเดียวกันนี้เรา พวกเรากว่าจะฝ่าฟันมาได้นะ บางคนก็ไม่ยอม เพราะมีความตัวตนมีความเชื่อมั่นในตัวเองจะไม่ยอมรับฟังใคร ใจมันไปทางนั้นมันลึกถึงขนาดนั้นนะใจของมนุษย์นี่นะ แม้แต่อยู่ด้วยกันนี่ในบางที ไม่เข้าใจกันไม่รู้ไม่คุยไม่พูดไม่สนทนากัน นะเหมือนการที่เราจะไปอยู่ที่ไหนนะ เราเชื่อไหมนี่มา ถ้าเราเชื่อเราก็ไปเราก็อยู่เราก็ทำนะ แต่ถ้ามันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ทางของเราเราไม่ชอบ ในใจเราไม่ชอบ แต่ฝืนนะ ในแนวทางการประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกัน ในเราทำใจให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วเราก็จะได้ กรวดน้ำแผ่เมตตานะ มีใครจะถามอะไรก็ถามได้นะเมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องวันนี้นะเข้าใจไหมพูดเรื่องใจลึกๆนี่เราพูดถึงใจลึกๆนี่ของในสวนธรรมพุทธานะโมพุทธายะ ก็เหมือนมีผู้นำมันนะผู้นำจะพาไปทางไหนเราก็ต้องไปเราเลือกแล้ว มันจะพาไปลงนรกแต่เมื่อเราเชื่อแล้วก็ จะไปสวรรค์หรือไปนิพพานหรือจะไปอย่างไรเราเชื่อแล้ว เราเชื่อใจเขา เราก็จะ ไปโอเคสั่งมาทำอะไรเชื่อ ชี้ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้จริงๆนะ ไม่อ้อมละ เราก็รู้ในใจของเรา เชื่อมั่น ก็จะมีกำลังนั่นนะ วันนี้ก็วันที่14กรกฎาคม2568นะ อันนี้ ใครเข้าใจบ้าง ใครไม่เข้าใจบ้าง ถาม ใครไม่เข้าใจยังไงบ้างนะแต่มันเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ พูดหมายถึงว่าเราเนี่ย สมมติเราพูดส่วนธรรม เราแนวทางในการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ให้ดูใจ ดูใจแล้วเราก็ดูว่าใจเราเป็นอย่างไรนี่เราเชื่อมั่นไหม เมื่อเราจะเดินทางนี่แนวนี่เหมือนกันการปฏิบัติก็คือการเดินทาง หรือเราจะไปไหน สมมติเราออกเดินทางไปไหนบอก ไปทางนี้นะ ในรถมีกันกี่คน ไปทางนี้นะไปเลยคนขับพวงมาลัยไป เราคนนั่ง ก็ต้องตาม นะต้องเชื่อคนขับ พูดถึงว่าเวลาบอกว่าไปทางนี้ก็ไปคนขับพาไป บางทีคนขับไม่รู้ทางแต่ถือพวงมาลัย แต่เหมือนธรรมะนี่ บอกว่า อ้าวเราปฏิบัตินั่งสมาธิอย่างนี้ คนเรานี่ ปฏิบัติ นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออก แล้วก็พิจารณา ใจของเรานั่นนะ มันมีอะไรอยู่ในส่วนในใจเนี่ย อารมณ์ หรือเราไม่เชื่อคนนี้ เนี่ยเหมือนหลวงพ่อพูดบอกเนี่ย เราเชื่อหรือเปล่าในใจของเราเนี่ย นั่นเนี่ยถามว่าตรงนั้นน่ะ เราเชื่อไหม เราถามในใจของเราน่ะ นั่นแหละ ที่พูดนี่นะ ว่าเวลาบอกอะไรเนี่ยเราเชื่อไหมในใจเรานะเราไม่พูดปาก พูดในใจของเรานะ อันนี้ยกตัวอย่างถ้าที่บ้านของใครเขาก็คนที่อยู่ในบ้าน หัวหน้าครอบครัว นะบอก ลูกก็ต้องทำตามเชื่อใจพ่อไหมในแบบนั้น พ่อแม่บอกให้ทำอย่างนั้นเราก็เชื่อไหมนั่นคือ อันนั้นคือจุดมันที่จะพูด ก็เหมือนเราอยู่สันธรรมนี่หลวงพ่อบอกนั่งสมาธิ พิจารณาอารมณ์ของเราเนี่ย ในใจเราเชื่อไหม นั่นนะ สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้นะคือจุดนั้น หรือเราไปทำของใครของมันกันพอออกไปแล้วนี่ นั่นแหละมันไปคนละทางกันก็เรียก แต่เหมือนใครมาปฏิบัติที่นี่แนวทางสติปัฏฐานสี่นั่ง ดูกายกายเราทำอะไรบ้าง ทำงานใช่ไหมกลางวัน เสร็จสวดมนต์นั่งสมาธิ เวลาเราทำนะใจเราทำด้วยไหมนี่ไปดูที่ภายในดูใจ ให้นั่งแล้วใจเรารวบรวมได้ไหม นี่คือสิ่งที่เรา พูดเมื่อกี้ ให้ดูใจของเรา เนี่ยบางทีเรา มาปฏิบัติบอกไปนี่ เขาไม่เคยทำตามอย่างที่บอกมันก็เลยพูดกับคนละเรื่องกัน เขาฟังเราไม่เข้าใจ เพราะไม่ทำตาม มันก็เหมือน ไปคนละที่กันนะ นั่นแหละคือจุด เราก็เอาไปประยุกต์ใช้กับ บ้านใครของคนนั้นบ้านใครบ้านคนนั้นนั่นแหละอ้าว อันนี้ นั่นคือจุดของมันนะ แต่ก็จะได้กรวดน้ำไปเมตตา